สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ Teacher ตังกวาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ Teacher ตังกวาจะมาสรุปเนื้อหาใน unit ที่ 2 Lesson 2 ให้เด็กๆฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้ทำความเข้าใจได้มากขึ้นนะคะ อันดับแรกนะคะ เรามาทวนคำศัพท์ 1 to 10 กันก่อนนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จากนั้นนะคะเราลองมาเล่นเกมนับเลขกันนะคะเด็กๆ ภาพแรกนะคะเป็นภาพของ a dog ค่ะ teacher สมมติว่าคือ a dog เนาะ เรามาดูกันว่ามีจำนวน dogs เนี่ยในภาพเท่าไหร่ก็คือ how many dogs are there in the pictures นะคะ มีจำนวน a dog เนี่ยเท่าไหร่ในภาพคะนักเรียนเรามานับพร้อมๆกันนะคะ one two three four five มีเท่าไหร่คะ five ใช่ไหมคะ five คือเลขอะไรคะ เลข 5 นักเรียนก็ใส่เลข 5 ลงไปในช่องของ a dog นะคะ ต่อไป one two three four ในภาพมีกระเป๋ากี่ใบคะเด็กๆที่เรานับได้ four four คือเลขอะไรคะ เลข 4 นักเรียนก็ใส่ 4 ลงไปค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ มีลูกบอลอยู่กี่ลูกคะ one two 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 คือเลขอะไรคะเด็กๆ เลข 2 ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ใส่เลข 2 ลงไปค่ะ ส่วนอันสุดท้ายตัว y one มีตัว y อยู่กี่อันคะ 1 อันใช่ไหมคะ เด็กๆก็ใส่เลข 1 ลงไปค่ะ ทีนี้เรามาดู counting song นะคะ ใน counting song นะคะ เขาพูดถึง how old are you how old are you count with me how old are you ก็คือการถามอายุค่ะเด็กๆ count with me ก็คือนับมาพร้อมๆกันนะคะ and you can see I am 1 2 3 4 5 6 7 I am 7 มาดู grammar check นะคะ เขาถามว่า how old are you ค่ะเด็กๆ แปลว่าคุณอายุเท่าไหร่ค่ะ เวลาตอบนะคะ ให้เด็กๆตอบว่า I am ตามด้วยจำนวนอายุของนักเรียนนะคะ อย่างในบทสนทนาก่อนหน้าก็คือ seven เขาก็ตอบว่า I am seven ฉันอายุ 7 ปีค่ะ ทีนี้เรามาดู worksheet กันนะคะเด็กๆ ใน worksheet นะคะ teacher แตงกวาจะอธิบายทีละข้อนะคะ ภาพแรกนะคะ part แรกข้อที่ 1 เนี่ย เขาบอกว่า draw the candles on your cake ให้นักเรียนนะคะวาดภาพเทียนค่ะ ให้ครบตามจำนวนอายุของนักเรียนนะคะ อย่างเช่นถ้านักเรียนอายุ 6 ขวบ นักเรียนก็วาด 6 เล่ม ถ้านักเรียนอายุ 7 ขวบ นักเรียนก็วาดเทียนลงไป 7 เล่มนะคะ บนขนมเค้ก จากนั้นก็ให้ระบายสีให้สวยงามนะคะ เรามาดูข้อที่ 2 กันค่ะ เขาบอกว่า answers answer ก็คือให้ตอบคำถามค่ะ ในข้อ 2 เขามีประโยคคำถามมาว่า how old are you เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ how old are you หมายถึงคุณอายุเท่าไหร่ ให้นักเรียนใส่อายุของนักเรียนนะคะ เป็นคำศัพท์ลงไปในช่องว่างนะคะ I am ถ้านักเรียน 6 ขวบก็ใส่ I am 6 ถ้านักเรียน 7 ขวบนักเรียนก็ใส่ I am 7 ค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ที่ท่านแตงกวาอยากให้เด็กๆ ทบทวนคำศัพท์เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ เด็กๆจะได้จำคำศัพท์ได้นะคะสำหรับวันนี้จบแล้ว Goodbye เจอกันครั้งหน้าค่ะ